ต้มมะระกระดูกหมูอ่อนมาแล้วค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเมนูนี้ทำยังไง เดี๋ยวแม่นันจะพาไปทำตั้งแต่กระบวนการเลือกมะระ จนกระทั่งถึงสำเร็จรูปออกมาเป็นชามนี้เลยค่ะ ตามแม่นันมากันค่ะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ วันนี้มากับฝน แม่นันจะทำต้มมะระอีกแล้ว คือนี้ก็เลยมาดูวิธีการเลือกมะระกัน แล้วมาลุ้นข้างในว่าจริงดังที่เราพูดไหม ต้องดูสีที่ เขียวกำลังดี ไม่อ่อนไม่แก่ อวบอวบ ผิวขรุขระร่องใหญ่ๆนะคะ ข้างในก็จะ เม็ดเขาก็จะฟูสวยออกสีแดงหน่อยๆนะคะ เรานำไปเพาะได้นะคะ เดี๋ยวแม่นันจะ ผ่าครึ่งให้ดู เลย มาลุ้นข้างในกัน ว้าว ฟูสวยเห็นไหมคะ เม็ดก็จะออกชมพูเรื่อๆ เห็นไหมคะ ลูกนี้เม็ดไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ก็คือสุกกำลังดีอ่ะ เห็นไหมคะว่าเนื้อในเขาจะฟูสวยแบบนี้ นะคะ เม็ดจะไม่ลีบนะคะ เมล็ดเขาก็จะ ปกคลุมไปด้วยผิวด้านในอยู่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็ ขูดเอา เมล็ดข้างในออก ก็กว้านส่วนที่ ข้างๆตรงนี้เห็นไหมคะ ที่เป็นเส้นขอบๆ เราก็กว้านออกมา เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราต้มอะค่ะ เวลาเราทานแล้วลิ้นเราจะไปสัมผัส เส้นขอบเขาแข็งๆ สองข้างเหมือนกัน เสี้ยวหนึ่งก็เหมือนกัน เห็นไหมคะ สวยไหม สวยเนาะ แล้วเราก็ล้าง โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มาหั่น ไงคะ เลือกไม่ยาก เห็นไหม แล้วต้มออกมาเนี่ยก็จะไม่ขม นี่ค่ะ หั่นออกมาได้เยอะไหมคะ นี่เพียง1ลูกนะคะ หั่นออกมาได้เต็มถาดเลย เมนูนี้เนื่องจากว่าแม่นันทำเป็น มะระต้มกระดูกหมู แม่นันอยากได้น้ำใสๆ ซึ่งผิดกับเมนูผักกาดดองต้มมะระ อันนั้นน้ำเขาจะข้นนะคะ ทีนี้พอเป็นเมนูน้ำใสเนี่ย แม่นันจะไม่ทอด วิธีคลายขมของเขาเนี่ย แม่นันจะใช้วิธีนำลงไปลวกในน้ำร้อนแทน ทีนี้บางคนอาจจะถาม อ้าวไหนบอกว่าเลือกแบบนี้แล้วจะไม่ขมไงคะ ต้องบอกก่อนนะว่าเสน่ห์ของมะระคือขม เขามีความขมทุกลูก เพียงแต่ว่าเราเลือกแบบใด เขาถึงจะขมไม่มาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องนำเขามาลวกก่อน หรือนำเขามาทอด มานาบในกระทะ ร้อนๆก่อน อันนั้นคือวิธีคลายขมนะคะ แต่ถ้าว่าเราไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งเขาก็ขมแน่นอน เพียงแต่ขมมากขมน้อยเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เตรียมวัตถุก็จะไม่ยุ่งทำอะไรเยอะแยะได้ว่างปุ๊บนี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราพอน้ำเดือดอีกทีหนึ่งเนี่ย นะ เดี๋ยวพอลวกได้แล้วเดี๋ยวแม่นันจะให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ลวกประมาณนี้นะคะ เราก็นำขึ้นได้เลย ไม่ต้องน็อกด้วยน้ำเย็นก็ได้ เพราะว่าให้ความร้อนเขาคลุในตัวเนื้อเขาค่ะ พอเรานำมาต้มมาค่ะ เขาก็จะนิ่มไว เราก็นำ ต้มในน้ำเดือด นี่คือมะระที่แม่นันลวก แล้วก็แช่เย็นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเห็นไหมคะ สวยมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยวแม่นันจะมาสอนวิธีการต้มมะระน้ำใสให้ทานกันนะคะ น้ำกำลังเดือดได้ที่เลย อันนี้คือน้ำสต๊อกที่แม่นันต้มไว้เมื่อคืน พอตัวน้ำสต๊อกเดือดปุ๊บเนี่ย เรานำมะระลงเลยค่ะ นี่น่าทานมาก คือถ้าเราทำแบบนี้ น้ำ ก็จะใส นะคะ เราจะทำเป็นน้ำใส แม่นันก็ใช้วิธีลวกมะระก่อน แล้วการลวกก่อนเนี่ย มันทำให้เราใช้เวลาในการต้มเนี่ย ไม่นาน นะคะ เห็นไหม ค่ะ เราใส่ให้หมด เดี๋ยวรอเขาเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ มาดูใกล้ๆ เห็นไหม ถ้าน้ำสต๊อกครั้งแรกที่เราทำไว้มันใสนะคะ ต่อให้เราปิดฝา ต่อให้เราอุ่นอีกกี่รอบเนี่ย น้ำเขาก็ใสเหมือนเดิม เห็นไหมคะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ ถ้าทำครั้งแรกใส ครั้งต่อไปจะร้อนแค่ไหนจะเดือดแค่ไหนเขาก็ยังใสเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกัน ปรุงด้วยอะไร ปรุงพื้นฐานธรรมดาเลยค่ะ น้ำตาล เกลือนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยขึ้นอยู่กับปริมาณ เมนูที่เราทำนะคะ แล้วก็พริกไทย พริกไทยนี่แม่นันป่นเองนะ ใส่ไปเลยค่ะ ใกล้หมดแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวแม่นันจะป่นให้ดู อ๋อ แม่นันลืมสนิทเลย ก็คือตัว รากผักชี ที่เราบุบไว้นะคะ แล้วก็กระเทียมสักหัวหนึ่งนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นเราเติมซีอิ๊วขาว เท่านี้เองจริงๆ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้เราสามารถชิมน้ำสต๊อกน้ำซุปได้ ว่าได้รสกลมกล่อมหรือยังขาดอะไรเราก็ปรุงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ ต้มเขาอีกสักพักหนึ่งจนกว่ามะระนิ่มได้ที่ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ต้มมะระแบบน้ำใสให้ดูกระดูกหมูอ่อน ตอนนี้เขาเปื่อยมาก นุ่มมาก คือเคี้ยวได้ทั้งกระดูกเลยนะคะ กระดูกหมูอ่อนนี่ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็จะเป็นกระดูกอ่อนกรุบๆข้างใน เคี้ยวได้ทั้งชิ้นเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่นันจะ ต้มต่อ สักประมาณ 15-20 นาทีแล้วเรามาดูกันนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ผ่านไปประมาณ 10-15 นาทีเองมั้ง นี่ กำลังสวยเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่นันรู้สึกว่า ใช้ทัพพีแบนๆตักจะได้เห็นง่ายๆ นี่กำลังดีเลยค่ะ เนื้อขนาดนี้กำลังดีเลยค่ะ วิธีเช็คว่าใช้ได้หรือยังเนี่ย เราสามารถใช้ปลายทัพพีนะคะ แล้วก็ กดตัว เนื้อมะระ ไว้ข้างๆหม้ออย่างเงี้ยค่ะ กดลงไปถ้าว่ากดขาดก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็มาชิมดูตามความชอบของเราว่าเนื้อระดับนี้โอเคไหมนะคะ แม่นันชิมแล้วอร่อยมาก แล้วก็มะระไม่ขม เพราะฉะนั้นเลือกมะระที่ ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปอย่างที่แม่นันอธิบายให้ฟังเมื่อคืนนี้นะคะ นี่น้ำใสมาก ทีนี้สุดท้าย พอทุกอย่างได้ที่แล้วปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาใส่ตัว เกากี เกากีเนี่ยเป็นพืชสมุนไพร จีนนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ เราจะใส่ทีหลัง แต่ก่อนที่จะนำมาใช้เนี่ยเราต้องล้างแช่น้ำให้สะอาด แช่น้ำจนเขาอิ่มตัวนะคะ ไม่ต้องแช่นานเดี๋ยวจะเละนะคะ แล้วก็นำมาใส่ในน้ำซุป ทีนี้เวลาใส่เนี่ยเราใส่ขั้นตอนสุดท้าย เพราะเมล็ดเกากีเขานิ่มง่ายนะคะ ถ้าเราต้มแต่เนิ่นๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเละซะก่อนนะคะ เราใส่ลงไปเลย สวยไหมสีสวยไหม เราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใครที่ชอบเห็ดหอม เราก็ใส่ลงไปได้นะคะ ถ้าจะใส่เห็ดหอมเนี่ยแม่นันแนะนำให้ลงมาผัดน้ำมันเล็กน้อย ผัดน้ำมันแต่น้อยนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเขาจะมันมาก ผัดน้ำมันนิดเดียว พอผัดให้มีกลิ่นหอมขึ้นเราก็นำลงมาใส่ได้เลย แต่ทีนี้ว่า เจ้าลูกชายคนเล็กของแม่นันเขาไม่ชอบเห็ดหอมเอามากๆ ถ้าใส่ลงไปเนี่ยเขาได้กลิ่นแล้วเขาไม่ทานเสียดาย ซึ่งเขาชอบมะระมากๆนะคะ แม่นันก็เลยไม่ใส่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ต้มมะระแสนอร่อยหนึ่งหม้ออยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ แล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาเพิ่มความสวยงาม ในหม้อนี้ด้วยผักชี เป็นไงคะ ต้มมะระกระดูกหมูอ่อน อร่อยที่สุด แล้วก็มีประโยชน์ที่สุดที่สำคัญมะระลูกนี้ไม่ขมค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเลือกมะระสำคัญมาก แต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมนะคะ เสน่ห์ของมะระคือต้องขมนิดๆ เป็นไงคะ น่าทานไหม?